สวัสดีครับพี่น้องที่รักทุกท่านบทพระคัมภีร์ที่เราจะพิจารณากันในครั้งนี้นะครับเป็นบทพระคัมภีร์ของวันอาทิตย์มหาทรมาน ภาษาชาวบ้านเรียกว่าวันอาทิตย์แห่ใบลาน ที่เราเรียกว่าอาทิตย์มหาทรมานก็เพราะว่าในสัปดาห์นี้ จะมีวันพระฤหัสบดีศักดิ์สิทธิ์ที่พระเยซูเจ้าทรงรับประทานอาหารค่ำมื้อสุดท้าย แล้วหลังอาหารค่ำพระองค์เสด็จ ไปสวดภาวนาในสวนมะกอกนะครับและยูดาสก็นำเอายามเฝ้าพระวิหารนะครับมาจับพระเยซูเจ้าจากนั้นก็ไปสอบสวนที่บ้าน ของ อานัสนะครับคายาฟัสเป็นมหาสมณะแต่ไม่ทำที่บ้านของตัวเองนะครับการข้อครหานินทาไปทำที่บ้านพ่อตาคืออานัส อานัสเป็นอดีตมหาสมณะนะครับแล้วก็ส่งต่อให้กับลูกเขยก็เป็นการใช้เส้นสายในครอบครัวนะครับเพราะฉะนั้น สมณะเหล่านี้ก็จับพระเยซูเจ้ามาไต่สวนศาลเตี้ย เช้า ก็นำพระเยซูเจ้าไปส่งตัวแก่ปีลาตเพื่อให้ตัดสินประหารชีวิตโดยตรึงกับไม้กางเขนนะครับก็คือเช้าวันศุกร์ แล้วบ่ายวันศุกร์ก็ เป็นวันที่เราไปนมัสการกางเขนและลึกถึงพระมหาทรมานของพระเยซูเจ้าสิ้นพระชนม์บนไม้กางเขน วันเสาร์มีการเสกน้ำเสกไฟนะครับเสกเทียนปัสกาตื่นเฝ้านะครับเราใช้คำว่าตื่นเฝ้าคือคืนวันเสาร์นั่นน่ะจะเข้าสู่วันอาทิตย์เราไม่พลาดเลยวินาทีที่พระเยซูเจ้าเสด็จกลับคืนพระชนมชีพเรารออยู่ตรงนั้นเลยเขาใช้คำว่าตื่นเฝ้านะครับก็คืนวันเสาร์ไป ร่วมพิธีเสกเทียนปัสกานะครับคุณพ่อจะอุ้มเทียนปัสกาจุดอยู่เป็นสัญลักษณ์ว่าพระเยซูเจ้าเสด็จกลับคืนพระชนมชีพนำเราเข้าไปในวัด แล้วพอวันอาทิตย์ก็เป็นวันอาทิตย์สมโภชปัสกา เพราะฉะนั้นตลอดสัปดาห์นี้เข้มข้นมากนะครับจะเป็นวัน ที่เราระลึกถึงมหาทรมานของพระเยซูเจ้าวันอาทิตย์นี้วันอาทิตย์ เริ่มต้นของสัปดาห์เนี่ยเขาเลยใช้คำว่าอาทิตย์ มหาทรมาน แต่อาทิตย์มหาทรมานปรากฏว่าวันอาทิตย์นี้เริ่มต้นด้วยเหตุการณ์ที่เขาระลึกถึงการที่พระเยซูเจ้าเข้าสู่กรุงเยรูซาเล็มเพื่อจะเข้าไปรับทนทรมานแล้วปรากฏว่ามันมีเรื่องที่ จะบอกว่าบังเอิญหรือว่าเป็นเรื่องที่เป็นพระประสงค์ของพระเป็นเจ้าที่ให้เกิดขึ้นก็คือว่าพระเยซูเจ้าทรงเข้ามาในกรุงเยรูซาเล็มครั้งนี้ พระองค์ประทับบนหลังลา แล้วประชาชนพร้อมใจกันไม่มีใครจัดฉากพร้อมใจกันนำเอาเสื้อยาวของตัวเองมาปูลาดที่พื้นที่พระองค์จะเสด็จผ่าน แล้วก็ไปตัดกิ่งไม้มาโบกนะครับกิ่งใบปาล์มกิ่งมะกอกเอามาโบกแล้วก็ร้องเพลงนะครับโฮซานาแด่โอรสของดาวิดขอถวายพระพรแด่ผู้ที่เสด็จมาในพระนามของพระเจ้า สาธุการพระเจ้าสูงสุดโฮซานาพระเจ้าสูงสุด เป็นเหตุการณ์ที่เหมือนกับคล้ายๆว่าเขาเขาพร้อมใจกันต้อนรับพระเยซูเจ้าเข้ามาในกรุงเยรูซาเล็มในปีที่สามแห่งการเทศสอนเหมือนว่าได้ฟังพระเยซูเจ้าเทศแล้ว แต่จะเข้าใจไหมว่าการที่พระเยซูเจ้าเข้ามากรุงเยรูซาเล็มครั้งนี้จะมายกจิตใจเขาขึ้นมาให้มี ความรัก ต่อพระเป็นเจ้าและต่อกันและกัน ไม่ได้มีพระประสงค์ที่จะมานำเขาไปรบแต่ว่าความคิดคล้ายๆออกไปในทางที่ว่าโฮซานาแด่โอรสของดาวิดขอถวายพรแด่ผู้ที่เสด็จมาในพระนามพระเจ้า เป็นคำที่คล้ายๆเหมือนกับจะยกย่องพระเยซูเจ้าเป็นผู้นำทางการรบเพราะว่า เป็นโอรสของดาวิด เราจึงมองเห็นว่า พวกประชาชนเนี่ยอาจจะมองไปในเรื่องว่าการปฏิวัติกรุงโรม ซึ่งตรงกันข้ามพระเยซูเจ้าจะนำชีวิตมาเป็นพยานยืนยันถึงเรื่องความรักและมอบชีวิตตนเองเป็น สินไถ่บาปคนเป็นอันมาก บทพระวรสารทั้งสามบทในวันอาทิตย์มหาทรมานหรือแห่ใบลานนี้นะครับพ่อตั้งชื่อเรื่องว่าหน้าที่รับใช้ล้างเท้าเป็นหน้าที่ของทาส และทาสไม่มีตัวตนในสังคมสมัยพระเยซูเจ้า ดังนั้นพระเยซูเจ้าทรงสูญสิ้นตนเองไม่มีอะไรเป็นสิ่งที่ทำตามพระประสงค์น้ำพระทัยของพระองค์อีก ยกเว้นทำตามพระประสงค์ของพระบิดา เนื่องจากอาทิตย์นี้จะมีวันพฤหัสบดี มีเหตุการณ์ที่พระเยซูเจ้าทรงลงไปล้างเท้าทรงก้มลงไปล้างเท้าอัครสาวกพ่อเลยตั้งหัวเรื่องนะครับว่า ทาส ที่ล้างเท้า ในสมัยพระเยซูเจ้าก็ถือว่าทาสไม่มีตัวตน พระเยซูเจ้าทรงสูญสิ้นตนเองเพื่อ มอบตนเองเป็นเครื่องบูชาไถ่บาปมนุษย์ทั้งมวล หมุดหมายอาทิตย์ที่หกแม้ว่าวันอาทิตย์นี้จะเป็นวันอาทิตย์มหาทรมานแต่เป็นอาทิตย์ที่หกในเทศกาลปัสกานะครับ หมุดหมายอาทิตย์ที่หกเทศกาลมหาพรตเทศกาลมหาพรตนะครับ มีชื่อว่าอาทิตย์มหาทรมาน มีการแห่ใบลานระลึกถึงการเข้ากรุงเยรูซาเล็มอย่างสง่าในเหตุการณ์วันอาทิตย์เริ่มต้นสัปดาห์สุดท้ายในพระชนมชีพของพระเยซูเจ้าบนโลกนี้ บทอ่านที่หนึ่งเขานำมาจากหนังสือประกาศกอิสยาห์นะครับ เป็น เนื้อหาที่ประกาศกอิสยาห์เทศเกี่ยวกับบทเพลงผู้รับใช้พระยาเวห์บทที่สาม ประกาศกอิสยาห์เทศบทเพลงพระยาเวผู้รับใช้พระยาเวไว้สี่บทนะครับบทนี้เป็นบทที่สาม ก็ย่อมแสดงว่าเขาตัดเอาบทที่มีความโดดเด่นสำคัญในการอธิบายการยอมรับหนทางกางเขนของพระเยซูเจ้า นำมาเสนอพวกเราบทนี้จึงเป็นบทที่เด่นที่สุดในในสี่บทคือบทที่สามบทนี้นะครับเราเอามาอ่านกันในวันอาทิตย์แห่ใบลานนี้ ประกาศกอิสยาห์นำเสนอบุคลิกของผู้รับใช้พระยาเวว่าเขาเป็นผู้พูดให้กำลังใจผู้คนผู้รับใช้พระยาเวคนเนี้ยที่จะมามอบชีวิตแบกบาปความผิดของผู้คนก็เป็นคนที่พูดให้กำลังใจผู้คน แล้วมีคำหนึ่งที่ประกาศกอิสยาห์พูดว่า องค์พระผู้เป็นเจ้าประทานให้ข้าพเจ้ามีลิ้น เหมือนลิ้นของศิษย์ที่พระองค์ทรงสอน เพื่อข้าพเจ้าจะได้รู้จักพูดจาให้กำลังใจแก่ผู้เหน็ดเหนื่อย เพราะฉะนั้นผู้รับใช้พระยาเวคนนี้เป็นคนที่ใช้ลิ้นเพื่อจะพูดให้กำลังใจแก่ผู้เหน็ดเหนื่อย พูดจาให้กำลังใจแก่ผู้เหน็ดเหนื่อย ประโยคถัดไปเขาเป็นผู้เปิดหู เพื่อฟังพระเจ้าตรัส พระองค์ทรงปลุกหูของข้าพเจ้าให้ฟังเหมือนศิษย์ที่พระองค์ทรงสอนองค์พระผู้เป็นเจ้าทรงเปิดหูให้ข้าพเจ้าและข้าพเจ้าไม่ต่อต้านผู้รับใช้พระยาเวคนนี้ตั้งใจฟังพระสุรเสียงของพระ เราจะมาพบกันช่วงที่สองสักครู่นะครับ
พระศาสนจักรเปรียบเสมือนร่างกายที่มีองค์พระเยซูเจ้าเป็นศีรษะ และเราคริสตชนเป็นดังแขนและขา แล้วร่างกายจะเป็นอย่างไร ถ้าแขนและขาไม่ช่วยกันทำงาน
พี่น้องมีเวลาลองไปอ่านบทเพลงผู้รับใช้พระยาเวบทที่สามบทอ่านที่หนึ่งของวันอาทิตย์นี้นะครับพ่อจะเอาเฉพาะประโยคที่สำคัญสำคัญที่ประกาศกอิสยาห์พูดถึงว่าท่านผู้รับใช้พระยาเวผู้เนี่ยก็มีบุคลิกอะไร อันแรกคือพระเป็นเจ้าทรงโปรดให้เขามีลิ้น เพื่อเอาไว้พูดให้กำลังใจผู้คนที่เหน็ดเหนื่อย สอง พระเป็นเจ้าทรงปลุกหูของเขาให้ตื่นขึ้นมาฟังพระเป็นเจ้าว่าพระเป็นเจ้าตรัสอะไร เราคงจำได้พระเยซูเจ้าทรงประจักษ์พระวรกายรุ่งโรจน์ให้อัครสาวกได้เห็น เห็นลักษณะพระเจ้าเปล่งรัศมีบนที่สูงบนภูเขาสูง และมีเสียงดังออกมาจากเมฆที่ปกคลุมพวกเขากล่าวว่าท่านผู้นี้คือบุตรที่เราโปรดปราน จงฟังท่านเถิด อัครสาวกไม่ค่อยอยากจะเข้าไปในกรุงเยรูซาเล็มเพราะ พระองค์ตรัสว่าจะเข้าไปรับทรมานและถูกตรึงกับไม้กางเขนสิ้นพระชนม์ถูกฝังไว้สามวันและจะกลับคืนพระชนมชีพ เปโตรบอกพระองค์ว่าอย่าพูดเรื่องแบบนี้อีก จึงโดนพระอาจารย์เอ็ดไปให้พ้นซาตานเจ้าเป็นเครื่องกีดขวางเรา พวกศิษย์ไม่อยากฟัง เรื่องกางเขน แต่ผู้รับใช้พระยาเวห์ฟังพระประสงค์ของพระบิดาและไม่ต่อต้าน ในสวนเกเสมนีพระเยซูเจ้าทรงเข้าตรีทูตและขอพระบิดาว่าถ้าเป็นไปได้ให้เลื่อนถ้วยที่จะดื่มนี้ออกไป แต่กระนั้นก็ดีอย่าให้เป็นไปตามน้ำใจของพระข้าพระองค์แต่ให้เป็นไปตามพระประสงค์ของพระบิดา อิสยาห์เสนอผู้รับใช้พระยาเวห์ต่อไปบอกว่าข้าพเจ้าไม่หันหลังหนี ข้าพเจ้าหันหลังให้แก่ผู้โบยตีข้าพเจ้าและหันแก้มให้แก่ผู้ดึงเคราข้าพเจ้าข้าพเจ้าไม่ซ่อนหน้าแก่ผู้สบประมาทและถ่มน้ำลายรด อยากดึงเขาอ้าวยื่นหน้าให้เลยการดึงเขาเป็นการดูถูกเหยียดหยามอยากเคี่ยนเอาหันหลังให้เลยข้าพเจ้าไม่หันหลังหนี ลูกแกะเลือกได้หรือเมื่อเขานำไปฆ่าถวายเป็นเครื่องบูชา แกะมันเป็นสัตว์ซื่อๆยิ่งลูกแกะตัวน้อยๆมันเลือกได้เลยเวลาเขาจะเอาไปฆ่าถวายเป็นเครื่องบูชา พระเยซูเจ้าทรงเลือกได้ แต่ก็ทรงเลือกโดยยอมให้เป็นไปตามพระประสงค์ของพระบิดา ประโยคต่อไปผู้รับใช้พระยาเวห์ข้าพเจ้าทำหน้าของข้าพเจ้าให้ด้านเหมือนหินข้าพเจ้ารู้ว่าข้าพเจ้าจะไม่อับอาย ผู้รับใช้พระยาเวห์รู้ว่าสุดท้ายแล้วเขาจะได้รับชัยชนะพระเยซูเจ้าทรงรู้ว่าพระองค์สิ้นพระชนม์บนไม้กางเขนแต่พระบิดาจะโปรดให้พระองค์กลับคืนพระชนมชีพ ไม่ข้าพเจ้ารู้ว่าข้าพเจ้าจะไม่อับอาย หมุดหมายที่หกบทอ่านที่หนึ่งในอาทิตย์พระมหาทรมานเรื่องผู้รับใช้พระยาเวห์เสนออะไรแก่สัตบุรุษเมื่อมาถึงอาทิตย์มหาทรมาน พระศาสนจักรกำลังนำเราคริสตชนให้มาถึงเหตุการณ์ที่ชาวอิสราเอลต้องถูกเนรเทศไปเป็นเชลยที่กรุงบาบิโลนนานถึงห้าสิบปีนะครับ ระหว่าง ห้าร้อยแปดสิบหกถึงห้าร้อยสามสิบหก ก่อนคริสตศักราชเนี่ยชาวยิวถูกกวาดต้อนไปเป็นเชลยที่กรุงบาบิโลนบทเทศบทเนี่ยเกิดขึ้นตรงนั้น ประกาศกอิสยาห์พยายามอธิบายให้พวกเขาฟังว่าที่เขาต้องตกระกำลำบากมาอยู่แดนไกลนี้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญพระเจ้าทรงเตรียมเราไว้ตั้งแต่อยู่ในครรภ์มารดา ให้มาทำหน้าที่นี้เพราะ บทเพลงผู้รับใช้พระยาเวห์ สามบทที่เหลือมีพูดบอกว่าพระเป็นเจ้าทรงเตรียมข้าพเจ้าไว้ในครรภ์มารดา เพราะฉะนั้นการมาอยู่ที่กรุงบาบิโลนไม่ใช่เรื่องบังเอิญพระเจ้าทรงเตรียมเราไว้ตั้งแต่อยู่ในครรภ์มารดาให้มาทำหน้าที่ นี้ หน้าที่ผู้รับใช้พระยาเวห์ เป็นผู้ยอมเล่นบทล้มลงในต่างแดนแล้วพระเจ้าจะทรงยกเราขึ้นต่อหน้านานาชาติให้พวกเขาได้รู้จักพระเจ้าแท้จริง ผู้รับใช้พระยาเวห์ที่อิสยาห์เขียนถึงคล้ายจะเป็นชาวยิวทั้งชาติดูเหมือนอิสยาห์เทศเนี่ยเป็นชาวยิวทั้งชาติเป็นผู้รับใช้พระยาเวห์ เล่นบทนี้คือบทล้มลงไปเป็นทาสเขาที่บาบิโลนแล้วเดี๋ยวพระเป็นเจ้าจะทรงยกเขาขึ้นต่อหน้าชนชาติทั้งมวลนานาชาติ แล้วเขาจะได้ประจักษ์ว่าพระเป็นเจ้าทรงเป็นพระเจ้าเที่ยงแท้พระเจ้าของอิสราเอลผู้กอบกู้ แต่ใครอ่ะจะมาเล่นบทล้มลงก็พวกเขานี่แหละเป็นผู้รับใช้พระยาเวห์เล่นบทนี้ เพราะฉะนั้นเวลาประกาศกอิสยาห์เทศพูดแล้วดูเหมือนจะเป็นคนทั้งชาติเนี่ย แต่พูดไปพูดมาเขียนเป็นบทกวีปรากฏว่าจากคนทั้งชาติกลายมาเป็นเหมือนพูดถึงบุคคลคนหนึ่ง ที่จะต้องมาเป็นผู้รับใช้แบกรับความผิด บาดแผลของผู้อื่นมาไว้บนร่างของตนเอง เพราะบัดนี้มหาพรตมาถึงสัปดาห์สุดท้ายแล้วเราเลียนแบบพระชนมชีพสัปดาห์สุดท้ายของพระเยซูเจ้าที่พระองค์ทรงเสด็จเข้ากรุงเยรูซาเล็มอย่างสง่าในวันอาทิตย์ และกำลังจะถูกชาวยิวจับไปตรึงกับไม้กางเขนในวันศุกร์ที่จะมาถึงนั่นเอง พระเยซูเจ้าทรงรับแบกความผิดดุจดังลูกแกะที่ถูกนำไปฆ่าเพื่อชดเชยบาปของมวลมนุษยชาติผู้รับใช้พระยาเวห์ จากที่อิสยาห์เขียนคล้ายๆว่า บทเพลงผู้รับใช้พระยาเวห์สี่บทคือชาวอิสราเอลทั้งชาติ แต่เขียนแบบกวีกลายเป็นคนคนเดียวแล้วอดจะคิดถึงพระเยซูเจ้าที่จะเสด็จมาไม่ได้ บทอ่านที่สองจะมาในบุญเปาโลอัครสาวกถึงชาวฟีลิปปีเรามาถึงบทอ่านที่สองนะครับ เป็นข้อเขียนที่ไพเราะสุดยอดของนักบุญเปาโลที่สรุปพระภารกิจและพระเทวภาพสูงส่งของพระเยซูเจ้าไว้เพียงแปดบรรทัด เราไม่อาจเขียนอะไรสวยงามและขยายความอะไรให้วุ่นวายไปกว่านี้อีกแล้ว มีก็แต่จะพยายามอ่านหลายๆรอบท่องขึ้นใจได้ยิ่งดี ตอนจบท่านแม่นยำมากท่านพูดว่าเพื่อชนทุกภาษาจะได้ร้องประกาศว่าพระเยซูคริสต์ทรงเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้า เพื่อพระสิริรุ่งโรจน์ของพระเจ้าพระบิดา ที่พระเยซูเจ้าทำมาทั้งหมดเนี่ย รับตามพระประสงค์ของพระบิดาสิ้นพระชนม์บนไม้กางเขนถูกเขาทรมานตายถูกฝังไว้สามวันแล้วกลับคืนชีพเพื่อชนทุกภาษาจะได้ร้องประกาศว่าพระเยซูคริสต์ทรงเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้าเพื่อพระสิริรุ่งโรจน์ของพระเจ้าพระบิดา นักบุญเปาโลไม่เคยลืมเลยว่าการรับใช้ที่พระเยซูเจ้าทรงปฏิบัติจนสำเร็จ เมื่อพระองค์ได้รับยกขึ้นในพระเกียรติมงคลแล้วนั้น ก็เพื่อประกาศพระเกียรติมงคลของพระบิดา พระองค์จึงทรงเป็นผู้รับใช้พระยาเวห์อย่างแท้จริง เดี๋ยวพบกันช่วงที่สามครับ
ครอบครัวเป็นสถาบันพื้นฐานของสังคม ที่มีพ่อแม่และลูกเป็นองค์ประกอบหลัก วันนี้ท่านให้ความห่วงใยกับสมาชิกในครอบครัวของท่านมากน้อยแค่ไหน
เราผ่านบทอ่านที่หนึ่งบทเพลงผู้รับใช้พระยาเวห์บทที่สามของประกาศกอิสยาห์ บทจดหมายนักบุญเปาโลถึงชาวฟิลิปปีซึ่งพ่อจะอ่านให้ฟังตอนท้ายรายการที่ไพเราะมากๆนักบุญเปาโลสรุป ชีวิตพระเยซูเจ้าเพียงแปดบรรทัดหมดจดที่สุด ตอนนี้เรามาถึงบทพระวรสารแล้วครับ บทพระวรสารนักบุญลูกาในวันนี้เขาอ่านกันแบบบทละครคุณพ่ออ่านเสียงของพระเยซูเจ้ามีคนอ่านเล่าเรื่องเหตุการณ์แล้วมีอีกคนหนึ่งอ่านเป็นเสียงสัตบุรุษหรือประชาชนชาวยิวทั้งหมด จำลองเหตุการณ์มหาทรมานของพระเยซูเจ้าให้เราได้นำตัวเราเข้าไปในเหตุการณ์นั้นแม้จะผ่านมาแล้ว สองพัน กว่าปี แต่เหตุการณ์ถวายพระชนมชีพของพระเยซูเจ้าเป็นเครื่องบูชาไถ่บาปมนุษย์นี้ เกิดขึ้นครั้งเดียวตลอดไปเราจึงไม่มีวันลืมเลือนความรักที่พระเยซูเจ้าทรงมีต่อพระบิดาและต่อเรามนุษย์ทุกคน มหาทรมานของพระเยซูเจ้าก็เกิดพลังในดวงใจทุกครั้งที่คิดถึง เราสังเกตดูแล้วพบว่าในเทศกาลมหาพรตจะมีคริสตชนมาเดินรูปสิบสี่ภาคกันจำนวนมาก บางคนมาร่วมพิธีมิสซาแล้วแต่ยังมาวัดอีกเพียงเพราะต้องการมาเดินรูปสิบสี่ภาคพิธีมิสซารอบที่เขามาครั้งแรกไม่มี ก็เลยต้องมาอีกรอบหนึ่งแต่มาเพื่อเดินรูป ทำไมพวกเขาชอบมาร่วมในพิธีเดินรูปสิบสี่ภาค ก็เพราะว่าการเดินรูปสิบสี่ภาคทำให้คริสตชนรู้สึกเหมือนได้กลับบ้าน เราจดจำบรรยากาศความรู้สึกดีๆที่มีตั้งแต่สมัยเป็นเด็กจนเติบโตได้การเดินไปทีละสถานและลึกถึงมหาทรมานของพระเยซูเจ้า ทำให้เรารู้สึกใกล้ชิดพระเยซูเจ้า สิ่งเหล่านี้หล่อหลอมให้เรารู้สึกใกล้ชิดพระบางทีเราอาจจะห่างไกลวัด สวดภาวนาน้อย ไม่ค่อยได้ไปวัด แต่ช่วงมหาพรตการเข้าไปเดินรูปสิบสี่ภาคทำให้เราเหมือนได้กลับบ้าน เราจดจำพระศาสนจักรที่เราที่หล่อหลอมเราให้เติบโตขึ้นมาได้ เหมือนการได้เข้าไปร่วมฟังพระวรสารที่อ่านกันแบบบทละครในวันนี้ก็ทำให้เราจำได้เหมือนเราได้กลับบ้านที่เขาอ่านกันสามคนแล้วพระสงฆ์จะอ่านเสียงของพระเยซูเจ้า นบุญลูกาแสดงถึงจุดหมายในการเขียนบทพระวรสารของท่านเช่นเคยนั่นคือเพื่อประกาศว่าคริสตชนมิได้เป็นกลุ่มชนที่มีความเชื่อแปลกประหลาดอะไร ดังที่มีผู้ชอบกล่าวหา พวกเขามีความรักกันและกันและผู้ปกครองเข้าใจและรักคริสตชน ท่านเล่าว่าชาวยิวนำข้อกล่าวหาที่ต้องการประหารพระเยซูเจ้ามาฟ้องปีลาต เราพบคนคนนี้ยุยงประชาชนของเรา ห้ามเสียภาษีแก่จักรพรรดิและอ้างตนเป็นพระคริสต์กษัตริย์ ปีลาตจึงถามพระองค์ว่าท่านเป็นกษัตริย์ของชาวยิวหรือพระองค์ตรัสตอบว่าท่านพูดเองแล้ว ปีลาตจึงพูดกับบรรดาหัวหน้าสมณะและประชาชนว่าเราไม่พบความผิดข้อใดในคนคนนี้นบุญลูกาจะเขียนบทพระวรสารกิจการอัครสาวกแล้วมีความคิดนี้แทรกอยู่ตลอดเวลาว่า ผู้ปกครองคนมีการศึกษาเขาเข้าใจคริสตังคริสตชนเป็นคนที่มีความรักกันและกัน แม้ปีลาตไม่สนใจข้อกล่าวหาเราไม่พบความผิดข้อใดในคนคนนี้ ข้อหานี้ผู้ปกครองรู้ดีว่ากลั่นแกล้งกล่าวหากันมา สมัยนั้นวัฒนธรรมกรีกแผ่ไปทั่วโลกชาวยิวก็ใช้ภาษากรีกด้วยพวกเขาแปลพระคัมภีร์ฮีบรูคำว่าพระเมสสิยามาเป็นภาษากรีกใช้คำว่าคริสต์ ซึ่งภาษากรีกแปลว่ากษัตริย์ แต่มีความหมายถึงพระผู้ที่จะต้องเสด็จมากอบกู้ประชากรของพระเจ้า หัวหน้าสมณะจึงจงใจใช้คำว่าพระคริสต์ซึ่งภาษากรีกแปลว่ากษัตริย์นี้ ในความหมายว่าผู้มากอบกู้ก็ต้องมาปฏิวัติและตั้งตนเป็นกษัตริย์ต่อจักรพรรดิซีซ่า ซึ่งเท่ากับเป็นกบฏ แต่ผู้ปกครองคือปีลาตมองดูรูปการแล้วเข้าใจเลยว่าพระเยซูเจ้าไม่มีลักษณะเข้าข่ายตามข้อกล่าวหาที่ฟ้องมา แต่ปีลาตห่วงเก้าอี้ของตนเองหากชาวยิวไม่พอใจแล้วก่อจลาจลทางกรุงโรมก็อาจจะปลดเขาออกจากหน้าที่ ดังนั้นทำอย่างไรก็ได้ ไม่ให้มีการชุมนุมหรือจลาจล วิธีเดียวก็คือเอาใจประชาชน ที่สุดก็ยอมให้ชาวยิวนำพระเยซูเจ้าไปตรึงกับไม้กางเขน เราไม่พบความผิดข้อใดในคนคนนี้แต่พระเยซูเจ้าคือผู้รับใช้พระยาเวห์ผู้ซึ่งแบกบาปความผิด บาดแผลรอยฟกช้ำเพราะบาปของมวลมนุษย์มาไว้บนร่างของพระองค์ พระองค์ไม่มีอะไรต้องโกรธแค้นมนุษย์พระองค์รักเขาด้วยซ้ำจากบนไม้กางเขนขณะถูกตอกตรึงพระองค์ตรัสว่าพระบิดาเจ้าข้าโปรดอภัยความผิดแก่เขาเถิดเพราะเขาไม่รู้ว่า กำลังทำอะไร แต่แปลกชาวยิวและบรรดาหัวหน้าสมณะกลับเริ่มรู้สึกผิด พวกเขาคิดว่าการจับพระเยซูเจ้าประหารตรึงกับไม้กางเขนแล้วเรื่องที่รบกวนจิตใจเพราะความอิจฉาก็จะจบไป ที่ไหนได้พอทหารนำไม้กางเขนปักลงบนเนินพร้อมกับพระวรกายของพระเยซูเจ้าประทับอยู่บนนั้น ภาพ ของพระเยซูเจ้าบนไม้กางเขนที่ปรากฏกับประจานความผิดความฉ้อฉล ความโกงที่มีต่อพระเยซูเจ้าให้ผู้คนได้เห็นสิ่งที่พวกเขาอยุติธรรม กับพระองค์อย่างชัดแจ้ง เพื่อแก้ตัวในความรู้สึกผิดนี้จึงตะโกนขึ้นไปหาพระเยซูเจ้าและให้ทุกคนได้ยินว่า เขาช่วยคนอื่นให้รอดพ้นได้ก็ให้เขาช่วยตนเองสิ ถ้าเขาเป็นพระคริสต์ผู้ที่พระเจ้าทรงเลือกสรร ถ้าท่านเป็นกษัตริย์ของชาวยิวก็จงช่วยตนเองให้รอดพ้นสิ นี่คือการปลอบใจตนเองว่าถ้าพระเยซูเจ้าเป็นพระเจ้าก็จงช่วยตนเองลงมาจากไม้กางเขน เมื่อไม่ลงมาจากกางเขนก็แปลว่าไม่ใช่พระเจ้าเพราะฉะนั้นที่เราประหารเขานั้นถูกต้องแล้ว ในวันพฤหัสบดีศักดิ์สิทธิ์พระเยซูเจ้าทรงสูญสิ้นพระองค์อย่างสูงสุดในมื้ออาหาร โดยทรงตั้งศีลมหาสนิท สูญสิ้นพระองค์ลงมาเป็นอาหารให้เรากินเพื่อจะมีชีวิตนิรันดร พระเยซูเจ้าทรงให้เครื่องหมายแห่งการรับใช้ครั้งที่สอง เมื่อทรงถ่อมองค์ลงล้างเท้าบรรดาอัครสาวก หน้าที่รับใช้ล้างเท้าเป็นหน้าที่ของทาส และทาสไม่มีตัวตนในสังคมสมัยพระเยซูเจ้า พระองค์ทรงสูญสิ้นตนเองไม่มีอะไรเป็นสิ่งที่ทำตามพระทัยของพระองค์อีกยกเว้นทำตามพระประสงค์ของพระบิดา พระบิดาเจ้าข้าข้าพเจ้ามอบจิตของข้าพเจ้าไว้ในพระหัตถ์ของพระองค์ เพราะพระเยซูเจ้าทรงทำหน้าที่ผู้รับใช้พระยาเวห์ สำเร็จบริบูรณ์เสร็จสิ้นแล้ว เราฟังข้อเขียนของนักบุญเปาโลที่พ่อบอกว่าไพเราะมากสรุปพระประวัติพระเยซูเจ้าเพียงแปดบรรทัดใน วันอาทิตย์ที่เราไปวัดฟังวันนี้นะครับ พี่น้องแม้ว่าพระองค์ทรงมีธรรมชาติพระเจ้า พระองค์ก็ไม่ได้ทรงถือว่าศักดิ์ศรีเสมอพระเจ้านั้นเป็นสมบัติที่จะต้องหวงแหน แต่ทรงสละพระองค์จนหมดสิ้น ทรงรับสภาพดุจทาสเป็นมนุษย์ดุจเรา ทรงแสดงพระองค์ในธรรมชาติมนุษย์ ทรงถ่อมพระองค์จนถึงกับทรงยอมรับแม้ความตายเป็นความตายบนไม้กางเขน เพราะเหตุนี้พระเจ้าจึงทรงเทิดทูนพระองค์ขึ้นสูงส่งและประทานพระนามให้แก่พระองค์ พระนามนี้ประเสริฐกว่านามอื่นใดทั้งสิ้น เพื่อทุกคนในสวรรค์และบนแผ่นดิน รวมทั้งใต้พื้นพิภพ จะย่อเข่าลงนมัสการพระนามเยซูนี้ เพื่อชนทุกภาษาจะได้ร้องประกาศว่าพระเยซูคริสต์องค์ทรงเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้า เพื่อพระสิริรุ่งโรจน์ของพระเจ้า พระบิดา สวัสดีครับ